ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดือนบ้านนอกครับ ช่วงนี้ก็หายป่วยพ่องแล้วครับ ก็มาเก็บเฟียงแห้งครับ วันนี้เอาคุณปู่ออกงานครับ เฟียงแห้ง น่าจะได้ประมาณนี้แหละครับ ปี๋นี้พอมีเก็บอยู่ครับ เพราะว่าเฟียงของตั๋วเก่านี่โดนน้ำท่วม แล้วก็ฝนตกห้ำครับ บ่ค่อยงาม ก็ต้องหาซื้อเพิ่มครับ อันนี้เป๋นของญาติกั๋น เปิ้นแบ่งหื้อครับ ต๋อนแรกก็บ่ได้แล้วครับ แต่เปิ้นแบ่งหื้อมาลูน นี่ วันก่อนก็เอาเจ้าตังในเปิ้นไปลำครับ ลำรถอีแต๋นใหญ่ๆ เลย ก็ขอบคุณจ๊าดนักครับ ตี้เปิ้นแบ่งหื้อครับ แบ่งหื้อบ่ดายครับ บ่ได้เอาสตงสตังค์หยัง นี่ก็ประมาณ 400-500 มัดน่าจะได้อยู่ครับ แต่ว่าเฟียงนี่งามอยู่นะ เฟียงยังขาวอยู่ครับ บ่ค่อยโดนฝน อาจจะมีเฟียงตังปื้นครับ ตี้มันออกเน่าๆ หน่อยครับ ต๋อนนี้ตากแดดไว้อยู่ เดี๋ยวรอเก็บหมู่นี้ขึ้นรถหมดก่อนครับ ก็จะไปขนมาไว้ตังบน อันไหนตี้เน่าๆ ตี้แตกก็บ่เอานะครับ ยาวเอาละนะ ยาวเป๋นเมตรพู้นละครับ เฟียงเป๋นเฟียงข้าว กข 6 ครับ ก็จะใส่รถอีแต๋นไป เรียงใส่รถอีแต๋นไป ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ทำคลิปครับ เพราะว่าลูกมาอยู่ตวยครับ เลี้ยงลูกตวยแล้วก็ออกมาขนเฟียงตวยครับ มันบ่ค่อยมีเวลา ควายก็กีบตี๋นมันจะเปิดครับ บ่ได้ไปผ่อเลย แต่มันยังบ่มีอาก๋านเจ็บเตื้อครับ มันเปิดตังบนรอบนี้ หนาวก็หนาวอยู่ครับ อากาศก็หนาวอยู่ ตี้ผมอยู่ตี้นี่นี่เป๋นต้งนาตี้อยู่ใก้โป่งน้ำฮ้อนครับ เดี๋ยวขาออกไปเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศรีสอร์ทตังนอกหื้อผ่อครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนนักอยู่ คนก็ชอบมาแอ่วอยู่นะ มันเป๋นคล้ายๆ กับออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่นครับ แถวนี้ แต่ตังในนี่ก็ยังเป๋นต้งเป๋นนาอยู่ครับ เป๋นวิถีชีวิตจาวบ้านครับ ธรรมดา อ้อยนี่เปิ้นก็ปลูกขายในรีสอร์ท น่าจะคั้นน้ำครับ อ้อยคั้นน้ำ นี่ก็น่าจะใจ๊เวลาหลายชั่วโมงครับ เรียงขึ้นรถ เดี๋ยวขออนุญาตขนเฟียงขึ้นรถก่อนครับ เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว เดี๋ยวมาชมกั๋นต่อครับผม ครับ นี่ก็เก็บเฟียงขึ้นก้างหมดแล้วครับ สำหรับปีนี้ก็น่าจะได้เฟียงแห้งอยู่ประมาณ ของตั๋วเก่าน่าจะได้ถึง 1,000 อยู่ครับ ถึง 1,000 มัดอยู่ แล้วก็ซื้อเข้า แล้วก็รวมถึงของตี้เปิ้นแบ่งเปิ้นปันมาหื้อนี่ น่าจะถึงอยู่ครับ 1,000 มัด 1,000 มัดน้อยนะ ก็น่าจะปออยู่ครับ สำหรับไปจ๋นถึงหน้าฝน แต่คงกิ๋นไปบ่ถึงสิ้นปี๋ สิ้นปี๋นี้นะครับ ก็หื้อมันพอดีช่วงหน้าฝนครับ ช่วงตี้หญ้ามันอ่อนอย่างประมาณนั้นครับ จะมีปัญหาเรื่องมันขี้แหลวลุต๊องอย่างประมาณนั้นน่ะ เพราะมันหญ้าอ่อน แล้วก็มันจะมีหมู่ควายตี้จะเกิดครับ น่าจะเป๋นช่วงประมาณก๋างฝนไปจ๋นถึงป๋ายฝนนี่แหละ จะมีควายเกิดอยู่ กับควายกับงัวครับ จะเกิด ต้องเก็บไว้เพื่อช่วงปุ้นละครับ รอแค่หญ้านี่มันบ่แน่นอนครับ อาหารตี้แน่นอนก็เก็บสำรองเฟียงแห้งไว้ก่อน เพราะว่าฝนตกแดดออกมันก็กิ๋นได้ครับ เฟียงแห้ง เจ้ามะลูนนี่ขนมานี่ ได้ลำรถอีแต๋นเหมือนกั๋นครับ ลำใหญ่ๆ เลย เป๋นญาติๆ กั๋นครับ เปิ้นก็แบ่งหื้อในราคาถูกครับ ไปขนเอา ต๋อนขนมาก็ลากมาไก๋อยู่ครับ ลากตวยถนนหลวงมา โยกเยกไปโยกเยกมา เฟียงแห้งมันเบาครับ เจ้าล่าสุดนี่เหมาะอยู่ ตี้ขนเข้ามา เฟียงแห้งมันขาวอยู่ครับ บ่ค่อยโดนฝนเต้าใด บ่ค่อยมีเชื้อรา หมู่ตี้ขว้างลงมาตังลุ่มนี่จะเป๋นหมู่ตี้เป๋นเชื้อราเป๋นนักครับ ก็เลยขว้างตากแดดไว้ ถ้ามันบ่มีกิ๋นมันก็กิ๋นอยู่ครับ สำหรับควายนะ แต่งัวนี่บ่ค่อยมักละ งัวนี่จะเลือกครับ ควายนี่มันกิ๋นได้หมดเลย แม่มองนี่จะชอบครับ เฟียงแห้ง หญ้าในสวนก็บ่ค่อยมีแล้วครับ บ่ค่อยแตกยอดละ ยิ่งโดนน้ำเหมยน้ำค้าง อากาศเย็นๆ เข้าไปนี่ โอ้โห ต๋ายครับ หญ้าบ่เหลือครับ ต๋ายแดงไปตวยเลย บ่ค่อยแตกยอดละ ฟางแห้งก็ใจ๊หื้อกิ๋นตวยตึงวันครับ เพราะว่าหญ้ามันบ่ค่อยมี ต้องเสริมฟางแห้งหื้อตลอดครับ ก็เลยเก็บได้น้อยสำหรับปี๋นี้ แล้วก็มันมีหมู่ควายตั๋วใหญ่หลายตั๋วแล้วครับ หมู่ถุงเงินก็น่าจะได้ผสม น่าจะปี๋นี้แหละ เพราะว่าเข้ากุมภาก็น่าจะ 2 ขวบแล้วครับ ครบวันเกิดพอดี วันนี้ก็เตรียมยามาตวยครับ ยาบำรุงงัว แล้วก็ยาถ่าย ว่าจะฉีดหื้องัวสักหน่อยนึ่ง มันมีแม่วันดีครับ งัวสาวนะ เยื่อเมือก จิ๋มมันซีดๆ จะฉีดยาถ่ายซ้ำหื้อครับ ก็ฟางแห้งก็น่าจะเก็บได้ประมาณนี้นะครับ หมดละ เพราะว่าปี๋นี้นี่ฟางแห้งขายดิบขายดีครับ ขายดีจ๋นลู่กั๋นซื้อครับ หย่อนราคาใส่กั๋น ขายดีกว่าข้าว ราคาข้าวครับ ราคาฟางแห้ง แต่ราคางัวควายนี่ก็ ควายเนื้อก็จะสวนทางกับควายงามครับ งัวก็เหมือนกั๋น ก็เป๋นเพราะตลาดเปื้อนบ้านเนาะ เทขายมาขนาดนักครับ งัวควาย นี่ครับ เริ่มตากขี้งัวครับ เก็บขี้งัวตวย ก็มียอดสั่งจองมาตลอดครับ แต่ว่าบ่ได้อยู่ตักอยู่เก็บครับ นี่ก็ละลูกไว้บ้านครับ ข้าเอามาตวยครับ มันบ่ได้ก๋าน ปล่อยแม่มันเลี้ยง คอกไอ้คุณนี่ บ่เปียงกั๋นทำแล้ว ต้องเอาดินมาใส่หื้อเพิ่มครับ นี่ มันจะมาล่มหมดนะ ขี้เยี่ยวบ่เป๋นตี้บ่เป๋นตางนะครับ ถุงทองนี่จากคอกกว้างๆ ครับ คนเฒ่าเปิ้นจะเคาะ เคาะ เคาะขี้เนาะ เอาไปบังตางข้าง ผมบอกบ่ต้องเยียะ หื้อเคาะออกไปหมดเลย หื้อมันเอียงปื้นเทไปฝั่งปุ้นเลย เวลามันขี้มันเยี่ยว มันไหลออกไป มันก็เคาะไปบังครับ พอบังเสร็จ ควายเนี่ยมันลวก มันกึ๊ดว่าหั้นน่ะ หล่ม มันก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ เยี่ยวตางบนติ๊กๆ อะ เหมือนกั๋นครับ คอกหั้นก็เหมือนกั๋นนะ จะเคาะไปวางหั้น ผมบอกหื้อเขี่ยออกไปเลย หื้อมันป๊นจากขอบคอกไปเลย นี่ก็ผ่อครับ มันหล่ม ผมเกยบอกว่าถมออกไปไก๋ๆ เลย ผมก็เยียะหื้อผ่อละ แม่หนุนเนี่ย เจื้อกมันยาวครับ นี่ มันลามัดไว้มันยาว มันจะดึงตั๋วมันไปได้อยู่ แต่ถ้าเคาะขี้มาบังเนี่ย เอาไม้มาบังเนี่ย เนี่ย เอาไม้มาบังตางข้าง ว่ากั๋วมันโยด จะกั๋วมันโยดไปไหนเนาะ แล้วมันขี้มันเยี่ยวผ่อเนาะ หล่มหมดเนี่ย เวลาบอกบ่ฟังครับ บอกหื้อเยียะจะใดบ่ฟัง อันนี้ก็ผมเนี่ย ถมไว้ ถมไว้ แล้วก็บ่หื้อควายน้อยมันเดินลัดฮ่อมนี่ แต่ก่อนมันจะหล่มหมดเลย นี่ หล่มไปหมด ควายน้อยมันจะเดินลัด ผมบอกไม้มาตี๋ปิดเลย ตอนนี้ก็บ่หล่มละ ไปหล่มตัดปุ้น แล้วแม่หนุนก็เยี่ยวใส่โม่งตั๋วเก่า ก็บอกหลายรอบแล้ว มันบ่เยียะต๋ามครับ มันก็เป๋นภาระสำหรับคนเลี้ยงครับ ถ้าเฮาจ๋าบ่ดี เฮาก็เสียเวลามาจ๋าคอกครับ แต่ถ้าเฮาดูแลมันดี คอกมันก็จะเป๋นเอี้ย มันก็จะแยกมา มาขี้ไว้ตรงนี้ นี่ เฮาก็บ่ต้องได้เก็บหยังนักครับ เฮาเก็บแค่ขี้มัน เยี่ยวมันก็จะเอียงลิ่งลงไปตางปุ้น แต่คอกตอนนี้เป๋นของไอ้ขุนนะ ไอ้ขุนมันจะบ่ค่อยเยี่ยวใส่แรงครับ มันจะออกไปเยี่ยวตางนอก ก่อนเข้ามามันก็จะเยี่ยวก่อน ไอ้ต๋อนออกไปมันก็จะเยี่ยวครับ แล้วมันจะขี้ไว้อยู่ บางเตื้อครับ กีบตี๋นมันบ่ค่อยดีนะ เดี๋ยวผมจะไปผ่ออยู่ ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ